ก็คือแพงมาก สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Million View นะจ๊ะและกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสาวก Chanel และวันนี้พี่วิวจะเข้าประเด็นเลยนะครับว่าทุกคนน่าจะทราบข่าวกันอยู่แล้วว่า Chanel เขาปรับขึ้นราคาสูงสุดเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมีรุ่นไหนอะไรอย่างไรบ้าง แต่ถ้าจะบอกทุกรุ่นพี่วิวว่าทุกคนก็น่าจะไปดูข่าวตารางตารางที่พี่วิวก็ขึ้นในเพจของตัวเองแล้วนะครับว่ามีโมเดลไหนบ้างที่ตอนนี้ขึ้นราคาเท่าไหร่อย่างไรบ้าง แต่วันนี้ช่อง Million View จะมาแนะนำว่าควรที่จะซื้อรุ่นไหนเก็บไว้เก็งกำไรณตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับเราก็เพิ่งผ่านพ้นโควิดใดๆมาเศรษฐกิจก็ไม่ดีทุกคนทุกหน่วยงานทุก เอาเงี้ยทุกทุกคนเนี่ยตอนนี้กระทบเรื่องเศรษฐกิจหมดบางช่องเนี่ยแนะนำว่าตอนนี้ไม่ควรที่จะใช้จ่ายเลยเรื่องของการแบบซื้อของฟุ่มเฟือยหรือว่าของที่มันเป็น luxury brand นะตอนนี้แต่สำหรับพี่วิวนั้นพี่วิวคิดแล้วคิดไตร่ตรองไปกลับไปกลับไปกลับมากลับมากลับไปกลับไปกลับไปมาว่าจะหยุดซื้อได้ยังไงก็คือ หาทางออกไม่เจอไม่เจอไม่เจอ หาไม่เจอมันเป็นทางตันไปหมดเลยก็เลยเอาโอเคพอกระเป๋าราคาขึ้นในใจหนึ่งเราก็ต้องคิดในแง่บวกเอาไว้ว่าให้โลกสวยมันอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ก็ดีสิกระเป๋าชาแนลที่อยู่ในตู้ของเราทั้งหมดนั้นก็เป็นสิ่งที่จะถูกปรับราคาขึ้นราคาก็จะสูงขึ้นมันก็จะแพงขึ้นซื้อไว้ก็แบบราคาดีขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ ตามที่วิวบอกเลยนะครับพี่วิวจะ recommend นะครับกระเป๋าแบรนด์เนมของแบรนด์ Chanel ที่ทุกคนควรจะต้องลงทุนนะช่วงเวลานี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคือรุ่นไหนก่อนที่จะไปดูนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็คือต้องกดแล้วอะจุดเนี้ยอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปดูใบแรกกันเลยดีกว่านะครับว่าพี่วิว recommend ใบไหนเริ่ม ใบแรกโอ้ใบแรกก็คือหยิบตัวแม่ของ Chanel มาเลยนั่นก็คือกระเป๋าคลาสสิกนะครับไซส์เก้านิ้วนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็น Double Flap นะครับแล้วก็เป็นหนังคาเวียร์ซึ่งคาเวียร์ตัวนี้ที่พี่หยิบยกขึ้นมานะครับเป็นคาเวียร์โฮโรสิบเจ็ดนะจ๊ะพี่วิวเอาโฮโรเก่ามาให้หนูดูทำไมอะคะพี่เดี๋ยวก่อนจ้าโฮโรสิบเจ็ดคลาสสิกเนี่ยเป็นตำนานหนังแข็งทรงเปียะปังนะจ๊ะแล้วใบที่พี่หยิบออกมาเนี่ยเป็นแบบเก่าเก็บใดๆตูดลอยไม่มีอ่ะเข้าใจปะคือตูดลอยไม่มีรอยแล้วก็คือแบบหนังพองสวยมากนะจ๊ะแล้วอะไหล่คือเป็นอะไหล่เงินนะจ๊ะกระเป๋ารุ่นนี้ทำไมพี่วิว recommend หนึ่งเรื่องของไซส์ไซส์เก้านิ้วเนี่ยมันกำลังพอดีกับผู้หญิงตัวเล็กๆหน่อยแล้วก็เป็นหนังคาเวียร์ที่แบบเม็ดสวยในโฮโลสิบเจ็ดใบนี้นะจ๊ะแล้วก็สีดำเป็นสิ่งที่คลาสสิกที่สุดแล้วนะครับเหมาะกับการที่จะลงทุนมากๆพี่วิวเลยแนะนำว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากๆแล้วก็คิดว่าตัวนี้น่าสามารถเก็บไว้เก็งกำไรได้อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของราคากันก่อนที่จะเกิดโควิดช็อปเนี่ยขายอยู่ราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทแต่ตอนนี้หลังจากปรับราคาเรียบร้อยแล้วราคาใบนี้อยู่ที่เท่าไหร่ให้ทายไม่ต้องทายบอกเลยตอนนี้อยู่ที่ สองแส นสามพันห้าร้อย บาท ราคาเพิ่มขึ้นไปเกือบ สามหมื่น กว่าบาทอ่ะขึ้นไป สามหมื่น กว่าบาทเลยนะคะแต่ราคานี้ถ้าเป็นพี่วิวพี่วิวซื้อมือสองเพราะอะไรราคาตอนนี้เนี่ยมือสองอยู่ที่เดี๋ยวพี่วิวขอเปิดโพยตอนนี้ราคามือสอง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คืออ่ะเป็นคุณคุณซื้อใบไหนเป็นพี่วิวพี่วิวเลือกที่จะซื้อใบแบบมือสองแล้วประหยัดไปเกือบ หกหมื่น กว่าบาทถ้าเป็นพี่วิวพี่วิวจัดนะจ๊ะพี่วิวซื้อราคานี้จ้าเอาอันนี้เลยจ้า อ่ะคิดดูว่าคุณเนี่ยจะช้อปปิ้งราคาไหนลองคิดดูนะจ๊ะมากันต่อใบที่สองเนี่ยพี่วิว recommend ตัว peak เลยจ้ะ peak แน่ๆควรที่จะซื้อเก็งกำไรนั่นก็คือใบนี้จ้า Chanel Classic ไซส์สิบที่ทุกคนคิดว่าจะต้องมีสักใบในชีวิตนี้ ตัวนี้เป็นตัว Chanel Classic Double Flap Bag นะครับแล้วก็เป็นอะไหล่สีทองหนังคาเวียร์และตัวนี้ก็เป็นตัวที่โฮโรใหม่จุกๆนะครับแล้วก็ที่พี่วิวบอกว่าตัวนี้เป็นจุด peak เลยเพราะอะไรรู้ไหมราคาเขาขึ้นไปแบบสูงมากสูงเกินแบบพี่วิวรู้สึกได้ว่ามันแบบแพงเกินไปแล้วนะตอนนี้คือแบบมีอารมณ์อะทำให้เรารู้สึกมีอารมณ์โมโหได้เลยนะครับ Chanel เพราะราคาตอนนี้เจ้า Chanel Double Flap Bag สิบ นิ้วคลาสสิกแบบนี้ที่ช็อปขึ้นไปที่ สองแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เพราะว่าตอนนี้นะครับราคาที่ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดใครที่เดินดุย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 เข้าไปช็อปนะครับแล้วก็อยากที่จะซื้อ Chanel แบบนี้นะครับราคา สองแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหไซส์สิบนิ้วนี่คือแบบตาแตกมากและตัวนี้เนี่ยมันเป็นโฮโลยี่สิบห้านะครับก็เป็นโฮโลที่หนังกระเป๋าสวยอยู่นะจ๊ะทีนี้เรามาดูเรื่องของราคาก่อนช่วงโควิดเนี่ยราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่ราคาก่อนโควิดอยู่ที่ราคานี้ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทโอ้โหก่อนโควิดก็จุกแล้วนะกระเป๋าที่ทุกคนบอกว่าชีวิตนี้ฉันจะต้องมีมันอยู่ในราคา สองแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย แล้วคือราคาจุกจริงๆอ่ะที่นี้มือสองใบนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทคุณ save ไปได้เกือบ สี่ห้าหมื่น บาทอ่ะตัดสินใจดูว่าคุณอยากที่จะซื้อราคา สองแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย หรือคุณจะซื้อไปเป็นมือสอง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทก็ลองเลือกดูนะจ๊ะอ่ะมาต่อกันดีกว่านะครับสำหรับกระเป๋าใบที่สามที่พี่วิวแนะนำให้เก็บนั่นก็คือกระเป๋ารุ่นนี้นั่นเองนะครับ กระเป๋า Boy Bags นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นไซส์ medium หรือไซส์สิบนิ้วที่ทุกคนเนี่ย ไม่มีไม่ได้ และวันนี้พี่วิวก็ได้สั่งไซส์สิบเอ็ด นิ้วที่เหมาะกับ body พี่วิวไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแต่ไซส์นี้สิบนิ้วถามว่าพี่วิวมีไหมพี่วิวก็มีนะไซส์สิบนิ้วอะแต่ด้วยความที่พี่วิวสูงมากนะครับก็เลยทำให้เนี่ยสูงมากเหมือนสูงสักร้อยแปดสิบเจ็ดจริงๆเราสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะนะครับก็คือตัวเนี้ยพี่วิวก็รู้สึกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สาวๆหรือว่าหนุ่มๆบางคนก็ใช้เดี๋ยวนี้ต้องบอกนะอันนี้เมาส์ข้ามเรื่องก่อนล่าสุดนะครับพี่วิวก็ไปแบบสยามพารากอนมาอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูกระเป๋าแล้วพี่วิวก็กล่าวว่าพี่วิวจะไปซื้อกระเป๋า Chanel Boy สิบเอ็ด นิ้วก่อนโควิดอ่ะพี่วิวเข้าไปดูปุ๊บปรากฏว่ามีผู้ชายสามคนกำลังเลือกซื้อกระเป๋า Chanel อยู่อะเฮ้ยเพื่อนเราก็ไปด้วยแล้วก็บอกวิวกูว่าหนึ่งในสามคนนั้นต้องรู้จักมึงแน่ๆเพราะว่าผู้ชายที่จะมารีวิวกระเป๋า Chanel อยู่ในประเทศไทยซะไม่กี่คนหรอกซึ่งเขาต้องรู้จักมึงแน่ๆเลยในใจเราก็คิดว่าเออน้องเขาต้องรู้จักเราแน่เลยอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาเดินดูกระเป๋า Chanel Boy ไซส์สิบเอ็ดนิ้วกับสิบสองนิ้วอยู่และอีพี่วิวก็คืออยากได้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วที่น้องเขากำลังดูอยู่ get ป่ะเราก็เลยแบบบอกเซลล์ไม่กล้าไปบอกน้องเขาตรงๆบอกเซลล์ว่าน้องพี่อยากดูสิบเอ็ดนิ้วใบนั้นน่ะแต่ก็คือต้องตามคิวอะเนาะไม่ได้แบบสิทธิพิเศษใดๆปรากฏว่าน้องเขารู้จักเราอะด้วยความรู้จักน้องเลยถามว่าพี่วิวมาดูใบไหนคะอีความซื่ออ๋อพี่วิวมาดู Boy สิบเอ็ดนิ้วที่หนูดูอยู่อะเฮ้ยผมกำลังตัดสินใจอยู่เลยครับว่าจะซื้อสิบเอ็ดนิ้วหรือสิบสองนิ้วถ้าพี่วิวจะเอาสิบเอ็ดนิ้วถ้างั้นผมซื้อสิบเอ็ดนิ้วดีกว่าครับ หน้ากูเหลือสองนิ้วแต่ในใจหน้าก็ต้องยิ้มแบบเฮ้ยดีน้องเป็นพี่พี่ก็ซื้อสิบเอ็ดนิ้ว <gasps> นี่ไงรู้ยังไงว่าทำไมวันนี้คุณต้องตัดสินใจไปซื้อมือสองก็กลายเป็นว่ากระเป๋า Chanel ตอนนี้ก็เป็นยูนิเซ็กไปแล้วเห็นไหมว่า margin ในตลาดมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะว่า demand มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทีนี้เรามาอัปเดตเรื่องราคาพี่วิวออกนอกเรื่องไกลมากนะจ๊ะอ่ะมาอัปเดตราคากันก่อนนะครับราคาก่อนที่จะโควิดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ก่อนโควิดนะจ๊ะแต่ปัจจุบันปัจจุบันไปอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทจ้ะ แต่ก็ถามว่าขึ้นเยอะไหมถ้าเทียบกับโมเดลอื่นๆก็ไม่ได้มากก็สักประมาณ หมื่น บาทดังนั้นคุณก็ยังสามารถเลือกได้ว่าจะเข้าไปซื้อที่ช็อปในราคาที่เพิ่มขึ้นจากเดิมอ่ะอันนี้ก็ต้องไปตัดสินใจนะจ๊ะทีนี้ถามว่าราคามือสองใบนี้เขาขายกันที่เท่าไหร่เดี๋ยวลองมาดูกันสิพี่เวลถ้าเป็นราคามือสองนะครับที่พี่วิวไปสอบถามมารวมไปถึงแบบพูดคุยกับคุณแอรี่ยูสแบนแปดแปดนะครับเขาบอกว่าราคาตัวนี้ถ้าร้านเขาเองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทก็คือถูกกว่าซื้อใหม่เลยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทถามว่าพี่วิวถ้างั้นหนูเข้าไปซื้อใหม่เลยไหมก็นี่ไงอันนี้คือกระเป๋าใหม่นะจ๊ะเขาไม่ได้ขายมือสองอย่างเดียวนะครับอันนี้คือกระเป๋าใหม่ถูกกว่าออกช็อป สี่พัน บาทแถมถ้าเกิดคุณเดินเข้าไปในช็อปพี่พูดตรงๆว่าการที่คุณจะเข้าไปแบบพี่คะหนูเอาเงินมาซื้อกระเป๋า Chanel สีดำหนังคาเวียร์ไซส์สิบนิ้วอร่อยทองอะค่ะพี่ไม่ได้นะจ๊ะของไม่มีก็คือไม่มีนะจ๊ะหมดก็คือหมดเอาเป็นว่าแนะนำแล้วกันว่าก็เป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งที่ควรจะเก็บไว้เก็งกำไรเพราะราคาตอนนี้ไปอยู่เกือบแสนแปดแล้วถ้าเกิดใครสนใจใบนี้ก็ลองติดต่อที่ทาง Usedbrand แปดแปด ดูนะอ่ะผ่านไปครับสำหรับกระเป๋าใบที่สามนั่นคือ Chanel Boy นั่นเองและใบสุดท้ายใบที่สี่ที่พี่ recommend นั่นก็คืออันนี้เลยจ้ะ Gabrielle นั่นเองนะครับแล้วก็ไซส์ที่นิยมนั่นก็คือไซส์ small สีดำนะจ๊ะซึ่งต้องบอกว่าเจ้า Chanel Gabrielle ตัวนี้นะครับก็ได้รับความนิยมทั้งเรื่องหนังทั้งเรื่องดีไซน์ทั้ง handle ที่ออกมาให้จับอะไรอย่างเงี้ยมากมายเลยนะครับเป็นอีกใบหนึ่งที่พี่วิวชอบมากเหมือนกันมาอัปเดตราคาสำหรับ Chanel Gabrielle ตัวนี้กันดีกว่านะครับราคาก่อนที่จะเกิดโควิดก่อนที่จะเกิดโควิดราคาแรกนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับและหลังจากโควิดตอนนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทจ้า ขึ้นมากว่าแบบ สามหมื่น บาทอะแพงมาก แพงมากจริงๆอะคือจะแพงเกินบอยแล้วไหมอะก็คือแพงเกินบอยแล้วอะแต่ที่พี่วิว recommend นะครับเพราะว่าหนึ่งด้วยทรงมันค่อนข้างที่จะแบบคนนิยมแหละแล้วสีดำแบบนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับและทีนี้ถามว่าพี่วิวแล้วตอนนี้ราคามือสองนะคะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อันนี้พี่วิวต้องบอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับโฮโลอย่างที่บอกว่าช่วงโฮโลแรกๆที่เขาผลิตมาเนี่ยหนังค่อนข้างมีปัญหาเรื่องของการที่แบบไม่อยู่ทรงไม่ค่อยตั้งตัวตั้งแข็งเท่าไหร่ไม่ค่อยตั้งแข็งคืออะไรวะ ไม่ค่อยตั้งตัวเท่าไหร่นะครับคิดลึกอีนี่คิดลึกยังไม่หยุดยังไม่หยุดอ่ะนะครับสำหรับหนังที่ยังไม่ค่อยตั้งแข็งเท่าไหร่เราก็ต้องลูบให้มันแข็งขึ้นใช่ปะไม่ใช่เราอย่าไปลูบมันเยอะสิยิ่งลูบมันเยอะมันยิ่งจะเหี่ยวลง เฮ้ยมันไม่พ้นเรื่องนั้นเลยอะแม่ เอาใหม่กลับมาก็สำหรับกระเป๋าที่มันหนังไม่อยู่ทรงนะครับราคาก็จะตกลงใบนี้เนี่ยมือสองใหม่เลยโฮโลยี่สิบเก้าแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแสนหกเก้าอันนี้ของร้านคุณแอรี่นะครับอยู่ที่แสนหกเก้าสำหรับ Gabriel ใบนี้เฮ้ยราคาดีนะบางคนนะคิดว่าเฮ้ยฉันต้องไปซื้อที่ช็อปเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่พี่วิวบอกว่าเราเลือกร้านที่เราไว้ใจได้ร้านที่เขาบริการเราซื้อแล้วอยากที่จะเปลี่ยนอยากที่จะ trade กระเป๋าก็สามารถเปลี่ยนแล้วก็ trade กับที่เขาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ป่ะแต่บางร้านซื้อแล้วก็ซื้อเลยฉันไม่รับเปลี่ยนรับคืนเงี้ยบางทีร้านพวกนี้ก็อาจจะไม่ค่อย friendly กับเราเท่าไหร่ก็ดูให้ดีๆแล้วกันนะครับอ่ะก่อนจะจบคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณร้าน Usedbrand แปดแปด มากเลยนะครับสำหรับกระเป๋า Chanel เหล่านี้ที่พี่เอามารีวิวถ้าเกิดใครสนใจอยากที่จะซื้อกระเป๋าเหล่านี้นะครับไปเก็งกำไรแล้วก็เก็บเอาไว้ก็แนะนำเลยเป็นร้าน Usedbrand แปดแปด ถ้าเกิดใครสนใจสามารถที่จะดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยจ้า บอกเขาไปเลยนะครับว่าติดตามมาจากช่อง Million View นะครับพี่วิวเนี่ยแนะนำคุณแอรี่เลยนะครับอยากให้ช่วยดูกระเป๋าให้อยากได้ใบไหนอะไรยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามพี่แอรี่ได้เลยนะครับใจดีมากๆยังไงก็ฝากร้าน Usedbrand แปดแปด ไว้ด้วยกันนะครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการอัปเดตราคากระเป๋าเอาไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าจะเลือกซื้อกระเป๋า Chanel อย่างไรพี่วิวจริงๆก็ไม่ได้จะบอกให้ทุกคนควรจะซื้อเหมือนเดิมหรอกนะครับก็ยังอยากให้ทุกคนเนี่ย save เงินสดเอาไว้เนี่ยดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดใครมองว่าอยากที่จะซื้อเก็บไว้นะช่วงนี้เพราะบางร้านเองเนี่ยกระทบกับโควิดมากๆเขาก็เอาของมาปล่อยให้ในราคาถูกๆแต่ของจะดีมีคุณภาพหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่พี่วิวเนี่ยไม่เชื่อหรอกว่าของดีมีคุณภาพจริงๆเขาจะมาขายถูกมันเป็นไปไม่ได้นะครับก็เลือกของที่แบบสมเหตุสมผลละกันนะครับเราฉลาดเลือกฉลาดซื้อนะครับสำหรับวันนี้คงต้องทิ้งไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็ฝากคลิปของ Million View ไว้ด้วยถ้าเกิดใครชอบไหมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเยอะๆเลยพี่วิวเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย